สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะเพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกรอบค่ะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะรอบนี้ค่ะค่ะ คุณยายเพิ่นบอกว่ารอบนี้ก็คือรอบก่อนเนาะค่ะเนาะเลขตัวเก่าเพิ่นว่าค่ะเลขตัวเก่าเพิ่นได้เสี่ยงเลขตัวเก่าที่เพิ่นให้มา แล้วฝันดีเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันดีถ้าว่าฝันดีนี่หมายถึงว่ามันเข้าแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวนิ้งกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันล่าสุดของคุณยายเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเสี่ยงเลขตัวเก่าแล้วเพิ่นฝันว่าจังใด ไปเลยค่ะไปฟังนำกันกับ คุณยายเนาะค่ะเนาะว่าคุณยายฝันแบบใดแนวใดค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะคุณยายสองเจ็ดศูนย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายสองเจ็ดศูนย์ค่ะ
ครับ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายเนาะครับ เอฟ ซี เนาะโค้งสุดท้ายงวดก้อนนี่ห้าสามเนี่ยเนาะครับคุณยาย
ค่ะ
ห้าสามก็ถูกตรงๆครับท่านผู้ชม เลขของคุณยายนี่กำลังมาครับ เอฟ ซี เนาะกำลังแต่สีเขาเริ่มแม่นขึ้นมาอีกแล้วครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณยายฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่า ผู้ชายมาแต่ทางวัดพุ่นล่ะมาเกาะหัว
มาอีกคือเก่า
อ่าอีกคือเก่า
โอ้ ผู้หนุ่มฮะ
ซื้อเด้อ ซื้อเด้อยายพุ่นเนาะ
อันสื่อเอาเลยยายบ่ครับ
อืม
มาบอกเลขบ่ครับ
บอกเลขบ่มาหยังมาบอกเลข
อืม อืมเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะ
ตัวเก่า
ตัวไหนครับคุณยาย
นี่แหละศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าเนาะอืมเพิ่นมาเฮ็ดจังไดมาฮ้องบอกเลยบ่ครับ
มันก็อืม
เป็นผี
ยายยายได้ยินบ่พุ่นเนาะเป็นผีน่ะ
อืม ผีผีผู้ชาย
ผีผู้ชาย
โอ้ครับผม
แต่เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นตาย้านดอก ใส่ชุดอย่างงามอย่างมา
เฮ็ดบ่ โอ้แต่งตัวโก้เลย
เออเจ้าคนเลยมาบอกเลขยายละเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม ซื้อเด้อ
ครับ
เพิ่นว่า
ศูนย์หกห้านี่เนาะ
ศูนย์หกห้า
บัดนี้อันเลขสองตัวตัวใดครับเลขล่างสองตัวครับ
บ่มีแต่สั่ง บ่
มีแต่สามตัว
บ่ว่า
เพิ่นบ่ว่าหยังเนาะสองสองตัวนี่บ่ว่า
ถามถามถามก็บ่ว่า
ครับ
เอาสามตัวนั่นตัวยายมันว่า
ครับเอาสามตัวเลยเนาะครับเนาะจังได้หลาย
อืม
เอฟ ซี
<laughs> เพิ่นว่า
<laughs> ครับ ขอให้มาตรงๆเนาะครับคุณยายของเฮาครับท่านผู้ชม
อืม แม่น
มาเกาะอีกแล้วมาคืนไหนครับนี่
มาหลายคืนแล้ว
โอ้มาหลายคืนแล้วเนาะครับเนาะ อันยายของเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าได้สิ่งได้ของ มันสิถูกอยู่เด้อเฮ้ยเพิ่นว่า
อืมได้สิ่งได้ของเนาะครับเนาะ
อืมอืมเขาเอาของมาให้
ครับ เขาเอาของมาให้
คันเสี่ยงบ่ฝันนั่น บ่เข้าดอก
บ่เข้า อันนี้ฝันดีอยู่
ฝันดี
ครับ บัดนี้คุณยายฝันบ่ครับบัดนี้ฝันอิหยังอีกบ่ครับ
บ่ฝันฝันเห็นแต่พ่อมาล่ะ
มี พอมาหาอีก
มาหา
ห่วยคันถ้าพอมาหานี่แม่นแน่เนาะครับคุณยายเนาะ
เคยแหล้ว
อืม พ่อเพิ่นมาว่าจั่งใดครับเพิ่น
เพิ่นบ่ว่าจั่งใดเพิ่น มาส่องเบิ่งมึง
โอ้มาเซาะ
อยู่สบายบ่
ครับ
สบายอยู่ บ่สบายแต่บ่มีเงินล่ะ
ครับ
ว่าให้เพิ่น
อืม
เออมันสิมีดอกเพิ่นว่า
ครับผม
อืม
มันสิมีดอกเนาะ
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะครับเนาะ
เป็นห่วง
ครับผม
อืม
พ่อนี่ฝันเห็นตลอดประจำเนาะครับ
ตลอด
ครับแต่แม่นี่บ่ค่อยมาบ่ครับ
อืม บ่ค่อยมา
อืมอายุของพ่อนี่เท่าใดครับจักปีครับ
นั่นล่ะเจ็ดสิบหก
อายุเจ็ดสิบหกปี
อืมแล้วเสีย
ครับ ตอนเสียอายุเจ็ดสิบหกปีเด้อครับอาจจะมาเป็นเลขล่างก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเลขเลขบนนี่ก็มาแล้ว
อืมแม่ อืม
สามตัวจังๆล่ะครับท่านผู้ชม งวดนี้ อายุพอกับเจ็ดสิบหกปีก็เป็นตัวเลขที่สวยงามอีกชุดหนึ่งถ้าถามมักตรงๆก็เอาสามตัวกับคุณยายของเฮานี่ล่ะเนาะ
อืม
บัดนี้อันหลานชายที่ถูกไฟช็อตตายน่ะเป็นจังไดครับ
บ่มา
ความเคลื่อนไหว
บ่มา
มิดเลย
แม่นบ่มา
โอ้ครับผมมิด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  มิดเลยเนาะครับเนาะ อ่ามิดก็บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เพราะว่าผีผู้บ่าวกระโดดกำแพงวัดออกมาคือเก่า
อืม อืม
ครับงวดห้าสามนี่ก็ผู้เก่า
ผู้เก่า
ครับนี่ล่ะ แน่นอนแน่นอนครับ เอฟ ซี เนาะ
บ่บ่เอาดอกสองตัวเอาสามตัวนั่นล่ะเพิ่นว่า
สามตัวเลย ครับผม อืม นี่ล่ะ
แล้วคันยายถูกซื้อแหน่ยายเพิ่นว่า
ครับ
อืม
ยายซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับนี่
บ่
บ่ทันได้ซื้อเนาะ
ยายบ่ค่อยมักซื้อปานใด
ครับมีแต่มักหึ
คันฝัน คันฝันมีแต่ผู้อื่นล่ะมาเอาไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
บ่ค่อยมักซื้อ
บ่มักซื้อ
เดียวนี่อืม
ครับผม มีแต่ให้ เอฟซี
อืม
เนาะครับคุณยายเนาะ
อืม
คุณยายสองเจ็ด
มีแต่เขามาถาม
ครับผม
เขาก็ไปซื้อ
ค่ะ
ครับ คุณยายเป็นกระบอกแพงตัวเลขครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่
เอฟ ซี เอฟ ซี ถือหลายแสนกะกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮานี่ก็หลายคนครับท่านผู้ชมเนาะจนได้ฉายาคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ เอฟ ซี เนาะเพราะงวดนั้นมันออกสองเจ็ดศูนย์จังๆเต็มๆเนาะคุณยาย
อืมตรงเลย
ครับผม ก็ได้กันหลาย
งวดนี้ก็ย้านอยู่งวด
งวดนี้มั่นใจซ้ำไดครับคุณยาย
มั่นใจ งวด
มั่นใจแห้งเนาะครับเนาะ
อืม
ถูกแล้วแม่นบ่ครับคุณยาย
ถูกว่ามันถูกล่ะ
สุดยอดเลยครับ เอฟ ซี เนาะอ่ะก็ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ของเฮาครับบ่าวแอมเลาะทุ่งเลยมาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก เอฟ ซี ครับคันถามักเลขชุดนี้นั่นเห็นบ่ล่ะถูกแล้วเพิ่นว่า คันถามมักเลขชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันถาบ่มักก็บ่เป็นหยังบัดหาเฮาฝันเกี่ยวครับ
อืม
บ่าวแอมบ่ทงนี่หามาฝาก เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับ คุณยายมีหยังอีกบ่ครับ
บ่
บ่มีแล้วครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมบ่ทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณครับคุณยายสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณ
คุณ
ขอบคุณ
ยาย
ยาย
ค่ะ สวัสดี
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ค่ะ เลขสามโตวตัวเก่าเนาะค่ะศูนย์หกห้าที่เพิ่นให้รอบที่แล้วค่ะก็มาตัดเอาเนาะค่ะศูนย์หกหกห้าเจ็ดหกค่ะเจ็ดหกนี่เป็นเลขของ คุณพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ